ข้อดีของรถไฟฟ้านะ เราไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์นะ แบตรับประกันกัน สิบ ปีเต็มๆกันไปเลยนะครับคันนี้นะครับ
จุดเด่นของ MG เขาจะเป็นคำสั่งเสียงใช้กับ iSmart ได้ด้วยกับจอ แล้วบอกเลยช่วงล่างรถคันนี้ดีมากๆนะ อารมณ์เหมือนพวก อ่า Civic Accord เลยนะครับผม ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ห้า คันนะครับ เอ็ม จี โฟร์ นะ
ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวช่วยผ่อนนะครับ หนึ่ง ปี สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะคิวคอนเฟิร์มนะ ที่รถมือสองรถสวย pcccar ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถไฟฟ้าสายสปอร์ต แล้วบอกเลยคันนี้ช่วงล่างโคตรดีนะ ดีไซน์ครบ option รถรถระบบความปลอดภัยเพียบนะครับ เป็นรถไฟฟ้าปีใหม่ เป็นรถไฟฟ้าเต็มระบบเลยคันนี้ เป็น เอ็ม จี สี่ เลยคันนี้ครับ เป็นตัวท็อปนะ ตัว X แล้วนะ ตัวนี้นะครับ ได้ตัวนี้เลย ที่ร้านเรามีนะ รถไฟฟ้าเรามีหลายคันมากๆนะครับ มีเยอะมากๆ ข้อดีของรถไฟฟ้านะ เราไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเกียร์นะ แบตรับประกันกัน สิบ ปีเต็มๆกันไปเลยนะครับคันนี้นะครับ แล้วตัวนี้มีฟังก์ชันครบแล้วตั้งแต่ข้างหน้าเนี่ยมี Adaptive Cruise Control เรียบร้อยแล้วนะ กล้องหน้ามีเรียบร้อยนะครับ ดูไฟเขาดิ ไฟตัวนี้ดีไซน์สปอร์ตมากๆนะ สวยมากเลยเป็นดีไซน์ใหม่ๆอย่างนี้เลยพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับ ล้อก็เป็นล้อแม็กนะครับผม ตัวนี้ ติดมาทำให้แบบว่าเขาเรียกนะไม่ต้านลมด้วยนะ บอกเลยทำให้แบบคล่องตัวมากคันนี้ ที่สำคัญได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะ คันนี้ดีไซน์ดีมากๆ แล้วก็มี blind spot ติดที่กระจกรถเรียบร้อยแล้ว อ่า ที่เปิดรถก็เป็นกุญแจแบบอัจฉริยะกดเปิดได้เลยนี่ นะครับ กระจกพับข้างก็จะเปิดออกอย่างนี้นี่ blind spot อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวกล้องมาดูนิดนึง ตัวนี้ได้ blind spot เรียบร้อยนะ แล้วกระจกเนี่ยครับเปิดออโต้สี่บานเลยนะ เปิดออกมานี่เป็นออโต้สี่บานเลยนะครับนี่เดี๋ยวดูข้างใน เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในทีนี้ให้ดูคร่าวๆนะ ค่อนข้างกว้างนั่งสบายอย่างนี้เลยนะครับ ที่สำคัญตัวนี้มีพิเศษมานิดนึงคือ เอากุญแจเข้าไปนั่งเบาะนี่สตาร์ทรถได้เลยนะ โอ้โหดีไซน์มันโคตรแจ่มอ่ะ เนี่ยดูข้างหลังดินั่งกว้างมากนะคันนี้ ห้องผู้โดยสารก็นั่งสบายอย่างนี้เลยนะ กว้างมากๆ เดี๋ยวพาไปดูข้างในอีกทีนะครับ ดูข้างนอกนี่ไฟโฉบเฉี่ยวดีไซน์เหลี่ยมๆอย่างนี้เลย แล้วบอกเลยนะ ตัว D ไม่มีนะครับ ไอตัวสปอยเลอร์อย่างนี้ตัว X เขาให้มาแล้วนะสปอยเลอร์ไฟเขาเรียกนะไฟเบรกตัวที่ตาที่สามก็มีให้แล้ว แล้วตัว D ไม่มีอีกก็คือ iSmart นี่ตัวท็อปมี iSmart นั่นก็คือคุยเป็นคำสั่งเสียงคุยกับ MG ที่จอได้เลยนะ บอกเลยดีไฟดีไซน์ไฟตัวนี้สวยมากๆ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดพร้อมกล้องถอยหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูนิดนึง ช่องเก็บของก็กว้างอย่างนี้เลยนี่ได้ที่ชาร์จครบคันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นที่ปะยางฉุกเฉินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สมัยใหม่นี่ไม่มีแล้วยางอะไหล่เพราะสำหรับผู้หญิงด้วยใช้งานได้ง่ายสูบลมเข้าไปก็อุดรูได้เลยนะรอยรั่วรอยอะไรใช้งานง่ายมากๆนะครับผมคันนี้นะเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งกันบ้างนะครับ บอกเลยสวยมากๆคันนี้ใหม่มากๆนะครับ ใหม่หลักสิบเท่านั้น ถ้าใครหารถไฟฟ้านะ ที่แบบว่าจองยังไม่ได้รถนะ มันมีที่นี่ได้เลยจองแค่ศูนย์บาทรับรถกลับบ้านได้เลยจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับผมนี่ข้างในนี่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะ สวยมากๆนะคันนี้นะ และที่สำคัญตัวนี้เปิด keyless ได้สองด้านนะครับ เปิดด้านคนนั่งก็ได้นี่เรามาเปิดฝั่งนี้ก็ได้นี่มีปุ่มกดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะว่าจะแบบว่าเขาเรียกอะไร option ล้นๆแค่ไหนนะ ไปดูกันเลย
เราก็มาอยู่ภายในห้องผู้โดยสารของเจ้า เอ็ม จี โฟร์ ตัว X ตัวท็อปตัวนี้แล้วบอกเลยดีไซน์อย่างกับอวกาศเลยนะครับ บอกเลยดีไซน์แบบสวยงามอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะระบบความปลอดภัยมีเรียบร้อยนะอย่างที่บอกมี blind spot มีแอร์แบ็กให้ครบคัน เอ บี เอส มีให้เรียบร้อยทั้งคันนะครับ ก็มี Adaptive นะใช้ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญจุดเด่นของ เอ็ม จี เขาจะเป็นคำสั่งเสียงใช้กับ iSmart ได้ด้วยกับจอ แล้วจอเนี่ยนะครับเล่นปรับได้ทุกอย่างนี่เราปรับแอร์แล้วก็ปรับที่ตรงนี้ได้เลยนี่เราจะกดลงกดขึ้นแล้วแต่เราเลยนะครับ มีหนาวหน่อยก็ปรับลง เอ ซี มีไล่ฝ้าหน้าหลัง Eco Mode มีหมดนะครับผม หรือต่อไปรับโทรศัพท์เราก็เชื่อมได้ มีบลูทูธ มีเขาเรียกนะ เชื่อมแบบ ยู เอส บี ได้ มี Type C ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ครบครันมาก แป้นพิมพ์มีให้ ตัวนี้สะดวกสบายมากเลยนะครับผม อาจจะเกี่ยวกับรถยนต์ รถยนต์ก็มีโหมดการขับขี่แล้วจะขับยังไง โหมดสปอร์ต แล้วถ้าอยากได้ขับขี่ที่เร็วออกต่างจังหวัดก็เป็นโหมดสปอร์ตก็ได้นะครับ หรือประหยัดพลังงานมันก็จะมีการพลังคืนพลังงานอะไรอย่างเงี้ย ระบบช่วยการขับขี่ก็มีนะ มีหลายโหมดเปลี่ยนเลน blind spot ช่วยกันเตือนออกนอกเลนอะไรมีหมดเลยนะ มีระบบความสะดวกสบายไฟส่องสว่างก็ปรับได้ในนี้เลย เล่นที่จอจอเดียวเลยใครที่แบบเล่นโทรศัพท์เป็นอยู่แล้วอ่ะ ผมบอกเลยรถคันนี้ปรับได้ง่ายมากนะครับ การตั้งค่าก็มีให้นะ คู่มือการใช้มีหมดนะ เครือข่ายก็มี Wi-Fi เห็นไหมครับ เนี่ยครับใช้สะดวกมากๆแต่จริงๆถ้าเกิดไปแบบว่าล็อกโค้ดแล้วเกิดแบบว่าใส่รหัสเป็น iSmart แล้วจะใช้ง่ายกว่านี้เพราะเราพูดกับเขาได้เลย สั่งใช้คำสั่งเสียงเนี่ยสั่งได้เลย การจัดการพลังงานก็มีให้นะครับนี่ ถ้าแบบว่ากลัวแบบไปไกลๆแล้วแบตใกล้หมดเนี้ยเราก็ประหยัดพลังงานเพื่อให้ไปถึงที่ชาร์จของเราได้นะครับครบครันแต่คันนี้บอกเลยวิ่งได้เต็มที่ สี่ร้อย โลเลยนะ บอกเลยค่อนข้างแบตใหญ่น่าดูเลยนะคันนี้นะ อ่า service ก็มีให้นะครับเผื่อรถมีปัญหาอะไรก็มีศูนย์บริการโทรไปได้นะ call center มีให้ครบไลฟ์สไตล์ก็คือพวกอ่ะเข้าไปดูนิดนึง มีข่าวเนี่ยมีลอตเตอรี่ยังมีเลยนะ บอกเลยเล่นได้หมดเลยนะครับ ต่อไปก็โทรศัพท์มีหมดแล้วนะ อันนี้ไม่มีอะไรนะพวงมาลัยนี่ปรับในจอได้เลยนะ จะปรับให้หนักให้เบาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วปรับได้เลยนะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์คันสมัยนิดนึงเป็นเกียร์ดีไซน์ เอ็ม จี แบบนี้เลย เป็นเกียร์หมุน แต่ถ้าเราอยากให้กดกลับมาตัว P เรากดตรงกลางได้เลย มันก็จะกลับมาที่ P นะครับ เบรกมือเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ ที่ชาร์จเป็นที่ชาร์จแบบว่าอันนี้แท่นชาร์จนะวางโทรศัพท์ลงไปชาร์จได้เลยนะครับ แล้วข้างล่างก็มี Type C ยู เอส บี ให้เรียบร้อยให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมที่วางแก้วน้ำก็ดีไซน์อย่างนี้สวยๆอย่างนี้มีที่เก็บของให้ค่อนข้างแบบว่าเป็นรถที่ใช้ในเมืองก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับ และประหยัดมากๆเลย ถ้าขับไปเอาจริงถ้าขับจากนนท์ไปเชียงใหม่ลำพูนเนี่ย ผมบอกเลยนะ ใช้เงินเติมชาร์จแบตอะประมาณสามร้อยกว่าบาทเท่านั้น ถ้าเป็นน้ำมันผมว่าต้องมี สองพัน up อะเออ อันนี้คุ้มค่ามากๆนี่นะครับ มีไฟให้ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่มีที่เก็บแว่นเรียบร้อย อ่ากระจกมองหลังนี่เป็นตัดแสงออโต้ให้แล้วนะครับ แล้วมาดูที่พวงมาลัยมั่งพวงมาลัยก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลยอวกาศอวกาศมี multifunction adaptive cruise control ให้เรียบร้อยนะครับ ปัดน้ำฝนมีครบเลย เลขไมล์บอกเลยอยู่ตรงดูตรงนี้ได้เลยนะครับผม บอกเลยคันนี้ไมล์หูเท่าไหร่เนี่ยศูนย์กิโลเลยเหรอ ใช่ไหมไม่ใช่นะ ไมล์ดูตรงนี้ สามสิบห้ากิโลเท่านั้น ก็คือรถใหม่นั่นเองนะ ถ้าใครสนใจคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็ได้ของเลยไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องจองหลายเดือนนะครับ รถเรามีให้เลย ถ้าใครสนใจรีบมาออกได้เลยนะครับ หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดอยากได้คันนี้ไปขับใช้ในเมือง หรือออกต่างจังหวัดก็ใช้งานได้เดี๋ยวมีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนั่งสบายแค่ไหนนะครับ อ่า ลืมบอกไปนะ ตัวนี้ก็จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ ที่บอกใช่ไหมลืมเล่นให้ดูนี่ มีกดตรงนี้ได้นะครับ เป็นไง เห็นรอบคันเลย อันนี้เหมาะสำหรับท่านใดนะ ที่เพิ่งหัดขับรถนะ ถอยยากๆ ถอยไม่ค่อยเก่งนะ อันนี้มีกล้องรอบคันถอยได้สะดวกสบาย เราดูแค่ตามเส้น เราตรงเส้นไงก็รถก็ไม่ชนอยู่แล้วนะครับ อันนี้เหมาะกับผู้ผู้แบบว่าเพิ่งหัดขับรถหรือยังขับรถไม่เก่ง หรืออยากถอยแบบว่าถอยไม่เก่งเนี่ย อันนี้ผมว่าตอบโจทย์เลยนะ เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนั่งสบายแค่ไหนนะครับ เราก็มาอยู่ห้องผู้โดยสารกันแล้วบอกเลยห้องผู้โดยสารนี่กว้างนั่งสบายมากๆเหมาะกับการออกต่างจังหวัดได้ด้วยนะครับผมแล้วบอกเลยช่วงล่างรถคันนี้ดีมากๆนะ อารมณ์เหมือนพวกอ่า Civic Accord เลยนะครับผมเพราะที่ไปดูรีวิวมาเขาไปลองขับกันแล้วนะ ช่วงล่างตัวนี้หนึบมากเพราะเป็นตัวขับหลังด้วย แล้วจากที่บอกกระจกตัวนี้ก็เปิดออโต้ได้ทั้ง สี่ บานเลยนะนี่เปิดให้ดูเลยเห็นปะได้ทั้งหมดเลยนะ สี่ บานเลยนะครับ คือออกไปเนี่ยฟังฟังก์ชันนี่ครบครบแล้วและได้เรื่องประหยัดด้วย แล้วก็อย่างที่บอกชาร์จแบตวิ่งไปไกลๆเชียงใหม่นี่ก็แค่ สามร้อย สี่ร้อย เท่านั้นนะครับ คือประหยัดมากๆนะ ถ้าใครอยากหารถนั่งสบายประหยัดไปอย่างนี้ต้องรีบมาออกนะครับ ที่ร้านเราจองรถแค่ศูนย์บาทนะแล้วออกไปได้เลย มีรถให้นะครับ มีตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ ห้า คันนะครับ เอ็ม จี โฟร์ นะ ถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะ เดี๋ยวจะมาบอกโปรโมชั่นนิดนึงนะ ถ้าใครอยากได้นะ รถไฟฟ้าเต็มระบบนี้นะ เอ็ม จี สี่ นะ เดือนนี้นะครับ จัดโปรไปเลยนะ เดี๋ยวช่วยผ่อนนะครับ หนึ่ง ปีแรกนะครับ แล้วบอกเลยคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะ แล้วใครสนใจนะ แล้วตัวนี้มีประกันชั้นหนึ่งให้แล้ว ไม่ต้องไปทำเพิ่มเลยที่ชาร์จก็ติดตั้งฟรีที่บ้านเลย พร้อมสายชาร์จอะไรครบครันนะ แล้วนี้ได้ตัวท็อปด้วย แล้วได้รถเลย จองรถแค่ศูนย์บาทไม่ต้องลงจองนะ เข้ามาเซ็นสัญญาจองศูนย์บาท แล้วก็รอวันรับรถได้เลยนะ ท่านใดอยู่จังหวัดก็เหมือนกันนะ ต่างจังหวัดก็เหมือนกันนะครับ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะ มีบริการส่งรถฟรีด้วย หรืออยากมา test ได้คันนี้มา test ได้ที่ pcccar ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีตรงข้ามมังกรฟ้าเลยเดี๋ยวเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์เอาไว้นะ ถ้าใครชอบนะครับ คลิปอย่างนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นิดนึงนะ หรืออยากให้รีวิวรถคันไหนนะ คอมเมนต์มา เดี๋ยวไปอ่านเมนต์แล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับ